สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับคุณแม่บ้านทั้งหลายที่ปวดหัวกับการที่เสื้อผ้าล้นตู้ วันนี้เราจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ ตามมาดูได้เลยนะคะ
เราจะมานำเสนอวิธีการพับผ้าแบบตั้งได้ โอเค เรามารับชมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆแยกเสื้อเป็นสามส่วนนะคะ พับ อ่า แล้วก็เก็บแขนเสื้อค่ะ อีกข้างก็พับทับกันแล้วก็เก็บแขนเสื้อ เสร็จแล้ว พับ อ่า พับเสื้อให้เป็นสามส่วน เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะกะ เราจะกะขนาดความสูงของเสื้อที่เราจะตั้ง แล้วก็พับให้เป็นสามส่วน อ่า อ่า แล้วก็จะได้เสื้อที่ตั้งได้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือวิธีการพับผ้าที่ถูกวิธี แล้วอย่าลืมลองตั้งดูนะคะ พับถูกวิธีต้องตั้งได้แบบนี้นะคะ
ถึงจะได้ปุ่มปิด
วิธีพับกางเกงในที่ถูกต้องค่ะ เราจะแบ่งกางเกงในเป็นสามส่วนนะคะ พับเป็นแบบสามส่วน แล้วก็ส่วนข้างบนก็พับทับส่วนข้างล่าง
เป็นม้วนเลย
อ่า แล้วก็ม้วนเลย เป็นสามส่วนเหมือนเดิมค่ะ อืม โอเค ตั้งได้เหมือนกัน
มาดูอีกตัว
วิธีพับถุงเท้าที่ถูกต้อง วิธีแรก พับส้น เก็บส้นนิดนึงค่ะ แล้วก็พับเป็นสามส่วน แบบนี้ อืม
เวลาเก็บ
ใช่ เวลาเก็บ เวลาเก็บ เก็บใส่กล่องนะคะ หลังจากที่เราได้พับผ้าเสร็จแล้วนะคะ ผ้าจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาจัดใส่ตะกร้าเลยนะคะ ค่ะ เรียงเหมือนขนมนะคะ เวลาเราจะหยิบใช้มันจะได้ง่าย ไม่ต้องค้น ไม่ต้องรื้อเสื้อผ้า หลังจากที่เราได้ทำการพับผ้านะคะ แล้วก็จัดใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้ว จะอยู่ใน จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆจะหยิบผ้ามาใช้นะคะ ก็จะได้สะดวกแล้วก็ไม่ต้องรื้อนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ช่อง Mukdaland Channell หากเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย